สวัสดีครับ ผมกิจจาวาไทยแลนด์วิดีโอชุดนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับ ในกลุ่มของ border นะครับ ซึ่ง border เนี่ยก็จะทำงานร่วมกับ div นะครับ ซึ่งถ้าใครไม่รู้จัก div เนี่ยก็ลองศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ซึ่ง div ก็เป็นส่วนสำคัญในเว็บปัจจุบันนะครับ ซึ่งจะมาแทนที่การใช้งานแบบ table นะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะฮะ ก่อนอื่นผมจะสร้าง tag div ก่อนนะครับ div นะครับ div เปิดปิด ข้างในนะครับผมจะเขียน text สัก2บรรทัดนะครับ Java Thailand นะครับ นะครับ นะฮะคราวนี้ผมจะทำการ preview ดูก่อนนะครับ ปึ้ง เห็นไหมฮะ ฟอนต์เล็กไปนะครับฟอนต์เล็กไป ก็ใช้ทำการ body ก่อนนะครับ body ก็คือเอาแท็กเอาข้อมูลของ tag body เข้ามาใช้งานนะครับ เอามาเล่นนะ ก็ทำการเอาฟอนต์ใหญ่ๆหน่อยเมื่อกี้ฟอนต์เล็กนะฮะ font size นะครับ เท่ากับ 3 em ส่วนนี้เรียนในบทที่แล้วเรียบร้อยนะฮะเอามาประยุกต์ใช้ดูนะครับ ใหญ่ขึ้นไหมใหญ่ขึ้นนะฮะใหญ่ขึ้น โอเคนะครับ โอเค เราจะมาทำการเล่นกับ div กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่น ถ้าเราจะเล่นกับไอ้ตัวนี้นะครับ ผมขอใช้ element tag div เลยเข้ามา ทำงานแบบ CS นะครับ นะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ border นะครับ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดประมาณ 4 แบบนะครับ แบบแรกนะครับ แบบแรกจะเป็น border top color ก็คือ border ที่อยู่ด้านบนสีอะไรนะครับ attribute แรกนะครับ ต่อมา border top style เป็นแบบไหนนะฮะ สไตล์ก็มีหลายแบบ เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนะฮะ ต่อมา border top wide top ความกว้างนะครับ ความกว้าง จะให้กว้างเท่าไหร่ หนาเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่ง value ของมันก็คือ hex or gb or color name เนี่ยก็เป็นส่วน color นะครับ ส่วน style name นะครับก็เป็นของ style นะครับ ส่วน size ก็เป็นของความกว้างเท่าไหร่นะฮะ ความกว้างเท่าไหร่ โอเค เรามาเล่นกันแรกก่อนนะครับ border นะครับ top อะไรเอ่ย color นะครับ color จะเป็นแบบ hex หรือว่าแบบ RGB ก็ได้ หรือว่าแบบ color name ก็ได้คราวนี้ผมสมมุติเป็น สีน้ำตาลน้ำตาลฟ้าฟ้าแล้วกันฟ้าฟ้านะครับ แล้วก็ semicolon ปิดไปนะครับทำการ preview ดูก่อน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต่อมาให้เราใช้ border top style เข้ามาเกี่ยวนะครับ เข้ามาใช้งาน border top style นะครับ ซึ่งสไตล์ของมันเนี่ยจะมีให้เล่นหลายรูปแบบมากนะครับ หลายรูปแบบมาก แต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้ solid นะครับ solid กับไอตัวแรกเนี่ยผมไม่รู้อ่านยังไงนะฮะ solid ก็คือเป็นเส้นยาวๆนะครับ solid แล้วก็ปิดไป ลองดูนะครับผล นี่เห็นไหมฮะสีฟ้าข้างบนนะเส้นสีฟ้านี่คือแบบ top นะครับ แบบ top ต่อมาผมอยากให้มันกว้างขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะฮะกว้างขึ้นมาอีกหน่อยก็ copy เข้ามานะฮะ copy เข้ามา ว่ายเห็นไหมตอนนี้มันเล็กๆอยู่นะฮะมันเล็กๆอยู่ เราจะเพิ่มนะครับ การเพิ่มเนี่ยก็จะเหมือนกับการใส่พิกเซลนะฮะใส่พิกเซลหรือ ระบุขนาด ซึ่งมี 2 แบบก็คือแบบ px กับ em นะ เอาแบบ px ก่อนนะครับ 1 em ก็กับ 16 ใช่ไหมฮะ ผมก็ใส่ 16 px นี่ ลองดูฮะ นี่ใหญ่ขึ้นมาแล้วเห็นไหมใหญ่ขึ้นมาแล้ว เอาแบบ em em สัก 2 em นะ2 em ปึ้งใหญ่ขึ้นมาอีก 2 เท่านะฮะ2 em นี่คือ ความกว้างของ border ด้านบนนะครับ border ด้านบน ต่อมาครับต่อมา ไอ้สามตัวนี้นะครับสามตัวที่เป็น border top color top style top ความกว้างเนี่ย จะให้มันอยู่ในคำสั่งเดียวก็ได้ โดยใช้ border top เฉยๆนะฮะ border top เฉยๆ copy มาครับ border top นะครับ ตามด้วย colon แล้วเอาไอ้สามตัวนี้เข้ามาใส่ฮะ copy มานะครับ copy มา วรรคหนึ่งครั้งนะครับ แบบรูปแบบอะไรนะครับ สีรูปแบบอะไร แล้วก็ความกว้างเท่าไหร่นะครับ ความกว้างเท่าไหร่ แล้วก็ปิดนะครับ ลองปิดนี่ก่อน การคอมเมนต์ของ CSS นะครับ ใช้ รูปแบบอย่างเงี้ย คล้ายๆกับ PHP นะครับ PHP นะครับ อันนี้ก็คือเอาไอ้สามตัวนี้นะครับ ไอ้สามรูปแบบเนี่ย สามสไตล์นะครับ มาอยู่ในสไตล์เดียวก็คือ border top นะครับ เอาสามแบบมาไว้ในแบบเดียวนะครับ ลองดูผลลัพธ์กันนะครับ ลองดูผลลัพธ์กัน นี่ผม refresh เรียบร้อยแล้วเห็นไหมสีก็คงเป็นสีแบบเดิมนะ ลองเปลี่ยนสีเป็นสีแดงนะครับ สีแดง ตึงเห็นไหม อยู่ด้านบน โอเค ต่อมาไอ้สามข้อ3กับข้อ4เนี่ย หลักการก็จะคล้ายๆกับไอ้ตัวนี้นะครับ ผมจะขอข้ามตรงนี้ไปเลยนะ ข้อ3ไปเลยนะครับ ผมจะดึง border ข้างขวามาใช้งานมันนะครับ นี่ เอามาเลยนะครับ เอามาเลย แล้วผมก็ copy value มันมานะฮะ copy มันมายืมมาใช้นะฮะ ตึงแต่ปรับตรงนี้เป็นสีเขียว green นะแปลว่าข้างบนเป็นสีแดงข้างขวาเป็นสีเขียวนะฮะ เส้นแบบ solid เอาเป็นเส้นแบบอื่นบ้าง เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นชั้นปะหรือเปล่า นะครับลองดู มันใหญ่ไปนะใหญ่ไป มันใหญ่เกินนะใหญ่เกิน มันไม่เห็น นี่ก็เล็กไป อ่ะนี่คือเส้นประนะครับ เส้นประ ต่อมานะครับ ต่อมาผมจะข้ามไปแล้วเป็น border ข้างล่าง border bottom นะ border bottom ใส่เข้ามานะครับ ใส่เข้ามา ยืมมาอีกนะครับ ยืมมาใช้อีกนะครับ สีรูปแบบขนาดนะครับ สีรูปแบบขนาด เปลี่ยนเป็นคราวนี้เปลี่ยนเป็นอะไรดี yellow yellow นะครับ เปลี่ยนรูปแบบอีกเป็นdouble นะครับ ขนาด 20 px นี่เห็นไหมรูปแบบนะครับ นี่รูปแบบด้านขวาอยู่นี่นี่แบบ bottom คือด้านล่างนะครับข้างล่าง ต่อมาครับ ต่อมาไปเร็วเหลือเกินนะ แต่ว่าคงไม่ยากนะครับ รูปแบบการใช้งานเหมือนกันนะครับ border left ด้านซ้ายนะฮะด้านซ้าย ด้านซ้าย ยืมมาอีกนะครับ ยืมมาอีกปึ้ง เป็นคราวนี้เป็นสีอะไรดี สีมืดๆเทาๆอย่างเงี้ยนะฮะ แต่เปลี่ยนรูปแบบนะครับ เปลี่ยนรูปแบบเป็นอะไรดีเอ่ย offset อ่ะ offset 20 px นะครับปึ้ง นี่เห็นไหมอยู่ด้านนี้นะครับ เป็น left นะเป็นด้านซ้าย เห็นไหมฮะ นี่คือรูปแบบง่ายๆนะครับ รูปแบบง่ายๆในการเรียกใช้ border ในสี่มุมมองนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบ border ธรรมดาข้อ9นะครับ เวลาการเรียกของมันนะครับ มันจะไล่เป็น top right bottom left ก็คือจากบนไปขวามาล่างแล้วมาซ้ายนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาคือ top ขวาล่าง แล้วก็ซ้าย ซ้ายนี่คือสุดท้ายนะฮะต่อมานะครับเราจะใช้ border border เข้ามาใช้งาน border นะครับ ความหมายของมันก็คือ เขาจะเอาสี่แบบเนี่ยไม่ใช่สี่แบบนะครับ เขาจะเอาลักษณะของ border เนี่ยสี่มุมนะครับสี่มุมมาอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ ลองดูสมมุติลองเป็นred นะครับ color red สีแดงนะครับ เป็นรูปแบบ solid ขนาดความกว้างสัก2 em แล้วก็ปิดนะครับ ผมจะทำการปิดไอ้นี่ก่อนนะปิดไอ้นี่ก่อนนะครับ border เฉยๆซึ่งเห็นไหมฮะ นี่คือผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์แบบสีแดงแบบอันเดียว แต่แสดงทั้งสี่มุมเลยนะครับ ทั้งสี่ด้านนะครับ ต่อมาเป็นรูปแบบตัวอื่นบ้างนะครับ แล้วก็สีเป็นสีฟ้าฟ้าอ้าวฟ้าฟ้านะครับฟ้า นี่อย่างนี้นะฮะ refresh นี่เห็นไหมฮะ นี่แบบตัวเขาเรียกว่าอะไร ตัวจุดอะลายจุด มันใหญ่ไปนะผมขอลดก่อน เห็นไหมนี่คือเส้นคล้ายๆเส้นประนะฮะเส้นประนะครับ นี่ก็เป็นส่วนการทำงานของ border นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ในระดับหนึ่ง ก็ลองลองเล่นดูนะครับ มันไม่ยากครับผม